ป๊าดมาเบิ่งความเจริญนำกันเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องลาวบ้านเฮามาเบิ่งความเจริญนำกันพี่น้องโอ้ดประเทศไทยพี่น้องเอ้ยข่อยขึ้นมาถึงนี่ข่อยขึ้นมาถึงนี่สถานีนี่ป๊าดพี่น้องรถ บี ที เอส รถไฟฟ้าพี่น้องเคยเห็นบ่นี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 ่พี่น้องมาเบิ่งนี่มาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งโอ้พี่น้องโอ้โอ้ว้าวพี่น้องป๊าดโตโอ้ยอยากเอามาไว้อยู่บ้านเด้เนาะพี่น้องเนาะคือสิคักเนาะป๊าดโตพี่น้องอ๋อประเทศไทยเจริญอีหลีพี่น้องเอ้ยเจริญอีหลีพี่น้องลาวบ้านเฮานี่มาเบิ่งนี่พี่น้องมาเบิ่งนี่ป๊าดโตเนาะป๊าดจะมางามแท้เด้พี่น้องเอ้ยจะมาเจริญแท้เด้ป๊าดอันนี้บ่เอิ้นความเจริญศิวิไลซ์นะพี่น้องนี่บ่ความพัฒนานะพี่น้องป๊าดโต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 ป๊าดเกิดมาแต่ท้องพ่อท้องแม่ฮะก็เห็นพี่น้องเอ้ยความเจริญแบบนี้พี่น้องจุดนี้ได้จุดนี้ได้จุดอื่นก็ไปหลายหม้องแหละจุดนี้พี่น้องจุดนี้ป๊าดโตเดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งพี่น้องซูมให้เบิ่งนี่โอ้โหโอ้โหจุดพุ่นป๊าดป๊าดพี่น้องโอ้โหป๊าดโตสมาเจริญแต่พี่น้องเจริญครับเจริญแน่เลยพี่น้องป๊าดโตเนาะป๊าดโตกราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนเนาะมื้อนี้เต้ยพลยืนอยู่สถานี บี ที เอส เอกมัยพี่น้องขึ้นมาเห็นความอลังการพี่น้องความพัฒนาศิวิไลซ์บ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ยป๊าดโตแดดก็อดเอาพี่น้องเอ้ยแดดก็อดเอามายืนเบิ่งนี่หากก็บ่ได้ร้อนบ่ได้ลมพัดเย็นเย็นพี่น้องป๊าดโตพี่น้องเอ้ยป๊าดเต้ยพลสิเดินทางไปอ่อนนุชพี่น้องเดินทางไปอ่อนนุชเบิ่งนี่พี่น้องเบิ่งนี่อืมนี่เนาะเขาเอิ้นว่าประเทศที่พัฒนาพี่น้องประเทศที่พัฒนาเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะป๊าดโตพี่น้องเอ้ยสะแม่นงามจะแม่นคักพี่น้องป๊าดโตโอ้ยอยากพาอีพ่ออีแม่มาเบิ่งนำเด้พี่น้องเอ้ยอยากพาพ่อพาแม่มาหลิ้นเมืองไทยเด้สละมางามมาพัฒนาแท้พี่น้องเอ้ยอันนี้บ่แม่นพัฒนาถาวรเด้พี่น้องพัฒนาไปเรื่อยๆเพิ่นว่าเออพัฒนาไม่หยุดยั้งว่าซั่นป๊าดโตมาคักมาแหน่แท้เนาะอืมอือๆๆๆๆป๊าพี่น้องคนลาวบ้านเฮาเคยเห็นบ่เคยเห็นบ่พี่น้องเอ้ยกราบทักทายสบายดีเด้อสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ยที่มารับชมคลิปบ่าวเต้ยพลมาเบิ่งนี่สถานีพี่น้องสถานีรถไฟฟ้าเด้พี่น้องนี่ได้จะเบิ่งเหล็กนี่จะเบิ่งเหล็กนี่พี่น้องนี่เบิ่งเหล็กนี่เบิ่งโครงสร้างนี่ป๊าเบิ่งน็อตนี่น็อตเขาจับนี่น็อตเขาเฮ็ดเสานี่ป๊า ดโธ่ โอ้ ความว่ามาตรฐาน โอ้ความมาตรฐานพี่น้องเบิ่งนี่เหล็กนี่ โอ้ยนี่ๆๆๆๆเบิ่งรถมันสิแล่นออกโต้พี่น้องเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งรถพี่น้องเบิ่งรถ มันสิแล่นออกโต้พี่น้อง โอ้ โอ้มีคนบอกอยู่เดะต้องเฮ็ดวิธีแนวใดพี่น้อง นี่เด้พี่น้อง มีเจ้าหน้าที่ยามคักแน่ได้เบิ่งความเรียบร้อยพี่น้อง โอ้ย พี่น้องลาวคนเฮาเคยเห็นบ่พี่น้องนี่เคยเห็นบ่นี่นี่มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วเตยพลสิขึ้นรถก่อนเด้อเตยพลสิขึ้นรถก่อนพี่น้องขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อนพี่น้อง บ่ได้ใส่เสียงดังพี่น้องใส่เสียงเบาๆอยู่ในรถ อยู่ในรถนี่ คนบ่หลายเตยพลก็มาอยู่ไกลๆมาอยู่หลังขบวนแล้วก็ถ่ายคลิปพวกค่อยๆไปได้ยินเด้อพี่น้องเด้อ เตยพลอ่า ก็เกรงใจเพิ่นเนาะนี่ที่นั่งนี่เห็นบ่ สำหรับคนแก่สำหรับคนสูงอายุ สำหรับเด็กน้อยสำหรับคนท้องเนาะ ถ้าคนหลายๆนี่ถ้าคนเหล่านั้นขึ้นมานี่เพิ่นสิให้คนเหล่านั้นนั่งได้พี่น้องเด้เพิ่นสิเป็นจั่งซั้นเดะคนไทยเพิ่นน่ะ พี่น้องเอ้ยเป็นแนวนั้นประเทศไทยนะ นี่พี่น้องตอนนี้เตยพลอยู่ในรถ บี ที เอส พี่น้อง พี่น้องลาวบ้านเราเคยเห็นบ่ เคยเห็นบ่รถ บี ที เอส ข้างในเป็นจั่งใดเตยพลสิถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ที่ว่าเป็นเสาเป็นเสานี่เพิ่นเฮ็ดให้คนจับเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดให้คนจับเนาะเฮ็ดให้คนจับแล้วก็มีสายให้คนจับพี่น้องนี่เด้ เวลายืนห้อยโหนเนาะ เวลาคนหลายๆ ก็สิยืนเอาพี่น้องนี่ก็คือเมืองไทยพี่น้อง เมืองไทย การขนส่งการพัฒนาสิไปสิมาสะดวกสบายพี่น้อง เตยพลนั่งนี่ซาวห้าบาทพี่น้องซาวห้าบาทสามสถานี ซาวห้าบาทพี่น้อง ถือสถานีหนึ่งบ่ฮอดสิบบาทพี่น้อง เข้ามาข้างในแอร์เย็นเจี๊ยบพี่น้องรถก็บ่ติดใช้เวลานี่ บ่ฮอดสองสามนาทีก็ฮอดแล้วพี่น้องใกล้ๆหนึ่งนะ พี่น้อง ให้เบิ่งนำกันพี่น้อง เนาะ คักอีหลีเดะเมืองไทยพี่น้องโอ้สุดยอดเลย สุดยอดเลยเตยพลว่าสุดยอดเลย แป๊บเดียวพี่น้อง จากสถานีนะมาสถานี จักนาทีเนี่ยฮอดบ่หนึ่งนาทีประมาณนี้แหละพี่น้อง อืมเตยพลเดินทางไปอ่าอ่อนนุชพี่น้องอ่อนนุช อ่อนนุช ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้ว ฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดแล้วประมาณหนึ่งนาทีพี่น้องประมาณหนึ่งนาที ฮอด ป๊าดโธ่เนาะ คักอีหลีเดะเมืองไทยนี่สิไปสิมาไปง่ายมาง่ายพี่น้อง คักๆพี่น้องลาวบ้านเรา อ่อนนุชพี่น้องอ่อนนุชฮอดแล้ว อืม ว้ายเตยพลก็สิลงบัดนี้ เออ อ๋อพี่น้อง พี่น้องพี่น้องพี่น้อง พี่น้องเห็นหยังพี่น้องเห็นหยัง เห็นความเจริญบ่พี่น้องป๊อดโธ่ พูนพี่น้องป๊อดโธ่ที่ไปพ้นมาเนาะพี่น้องเนาะมาเขตอ่อนนุชกะมีแต่คอนโดมีแต่ห้างพี่น้องเอ้ย มีแต่ความพัฒนามีแต่ความศิวิไลซ์เนาะเมืองไทย โอ้ยพี่น้องเบิ่งนี่พี่น้อง มีคน กั้นเด้ มีแนวกั้นเด้พี่น้องเด้ เวลารถมามันจะเปิดเด้เวลาบ่มีคนมันก็ปิดอัตโนมัติเด้เห็นบ่ นี่แหละพี่น้องนี่แหละโอ้ ทางนั้นก็มีแม่บ้านเฮ็ดความสะอาดถูเช็ดตลอดบ่ให้สะอาดบ่ให้เกลี้ยงจั่งใดพี่น้อง ป๊อดเมืองไทยพี่น้องเอ้ย เนาะพี่น้องเนาะอือพัฒนาอีหลีบ้านเพิ่น ป๊อดโธ่ป๊าดโธ่ป๊าดโธ่ป๊าดโธ่ จักสิหาคำใดมาเปรียบเทียบจักสิหาคำใดมาเว้าพี่น้องเอ้ย เนาะ ก็เจริญอีหลีพี่น้องพัฒนาอีหลีเดะ เอ้อบ้านเพิ่นนะเบิ่งเอานี่ เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งด้วยหูดูด้วยตา เว้าความเป็นจริงเสนอเรื่องราวของความเป็นจริงพี่น้อง นี่เบิ่งถนนหนทางนี่พี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ย มาอ่อนซ้อนแต่เด้เออถ่ายรูปไว้ก่อนเออจักรูปหนึ่งพี่น้องว้าโต พี่น้องลาวคนใดที่มาเห็นคลิปบ่าวเต้ยพลคอมเมนต์เข้ามาเบิ่งพี่น้องคิดเห็นจั่งใดพี่น้องเห็นแนวนี้เห็นความเจริญจั่งซี้เห็นความที่พัฒนาจั่งซี้พี่น้องลาวคนบ้านเฮานี่คิดเห็นจั่งใดพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ให้กำลังใจกันพี่น้องป๊าดโต เต้ยพลมาแต่พุ่นเด้อพี่น้องเด้อเต้ยพลมาแต่พู้นแหละ บ่ฮอดห้านาทีพี่น้องเอ้ยเนาะ ขออนุญาตนำ พี่น้องขออนุญาตนำบ่ทันได้รับซ้ำฮอดแหละความไวของ รถพี่น้องความสะดวกสบาย ของการใช้ชีวิตในเมืองไทยพี่น้อง ป๊าดโตข้อยอยากเห็นรถ ที่แล่นออกมาหลุดจากโค้งนี่เนาะแบบ โผล่ขึ้นมาคือสิงามเนาะพี่น้องเนาะให้ตะวันตกดินตอนค่ำๆนี่ปู๊คือสิแสงงามขนาดใดข้อยว่าจุดนี้ ป๊าดโตประเทศไทยพี่น้อง สุดยอด Amazing เนาะข้อยบอกได้เลยนะว่า ประเทศเพื่อนบ้านนี่บ่มีผู้ใดสู้ประเทศไทยได้ดอกเนาะเรื่องความพัฒนานี่อันนี้ ยอมรับจากใจตัวเองพี่น้องเนาะจากใจตัวเองความคิดเจ้าของนี่ว่าประเทศไทยที่หนึ่ง พี่น้อง โอ้ยงามแท้เด้พี่น้องเด้อ ออกอีกแล้วคันหนึ่งพี่น้องอืมไปอีกแล้ว ป๊าดโต โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้เต้ยพลเนาะ ก็อยากถ่ายทอดเรื่องราวพี่น้องความสวยๆงามๆความพัฒนา ความเจริญในเมืองไทยที่เต้ยพลได้มาใช้ชีวิตได้มาเฮ็ดงานนี่แหละพี่น้องให้คนลาวบ้านเฮาได้เห็นนำพี่น้อง ได้เห็นนำ ว่าความเจริญมันเป็นแบบใดพี่น้อง เนาะสำหรับมื้อนี้เต้ยพล ขอบอกพี่น้องว่าคิดเห็นจั่งใดก็พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาแล้วก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจกดไลก์กดแชร์กดติดตามเนาะพี่น้องเนาะกดปุ่มอ่าไลก์ปุ่มแชร์ให้แหน่พี่น้องแล้วก็อยาก support พี่น้องเบิ่งโฆษณาให้เต้ยพลแหน่เด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้สำบายดีพี่น้องสวัสดีครับสำบายดีพี่น้องสวัสดีพี่น้อง